การใช้ความร้อนนะคะอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือเรียกว่าการใช้ความร้อนแห้งนะคะ dry heat method นะคะซึ่งการใช้ความร้อนแห้งเนี่ยก็คืออย่างเช่นการย่างนะคะการอบนะคะแบบต่างๆนะคะรวมไปถึงการทอดด้วยนะคะเรามาดูวิธีแรกกันนะคะว่าการใช้ความร้อนแห้งเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะตัวแรกเลยก็คือคำว่า roast กับ bake นะคะ roast กับ bake เนี่ยคือการอบนะคะคือกระบวนการประกอบอาหารโดยการใช้ลมร้อนนะคะหรือว่าเป็นความร้อนที่ปราศจากความชื้นนะคะเช่นในการทำในเตาอบนะคะการใช้ความร้อนแบบในเตาอบส่วนคำว่า roast กับคำว่า bake เนี่ย มันใช้กับอาหารประเภทอบเหมือนกันนะคะแต่ว่ามีข้อจำกัดก็คือคำว่า roast เนี่ยมักจะนิยมใช้กับอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มของพวกที่เป็นอาหารคาวนะคะต่างๆส่วนคำว่า bake เนี่ยจะนิยมใช้กับพวกขนมปังนะคะหรือว่ากลุ่มของเบเกอรี่นะคะก็คือเป็นที่มาของคำว่าเบเกอรี่นั่นเองนะคะพวกกลุ่มขนมปังกลุ่มของเค้กพายต่างๆนะคะกลุ่มเบเกอรี่ต่างๆรวมไปถึงอาหารที่ประเภทผักประเภทปลานะคะก็ใช้คำว่า bake เหมือนกันนะคะซึ่งคำว่า roast เนี่ยสรุปได้ก็คือว่าใช้กับอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสัตว์สีแดงเท่านั้นนะคะก็จะใช้คำว่า roast นะคะซึ่งที่เหลือก็คือจะใช้คำว่า bake นั่นเองไม่ว่าจะเป็นไข่ปลานะคะเป็นผักนะคะแล้วก็กลุ่มของเบเกอรี่นะคะตัวนี้ก็จะใช้คำว่า bake นั่นเองค่ะถัดไปนะคะตัวที่2นะคะตัวนี้จะเขียนคล้ายๆกับคำว่า boil ที่แปลว่าในน้ำเดือดนะคะแต่ตัวนี้อ่านว่า broil นะคะ broil ตัวนี้ก็คือการประกอบอาหารโดยใช้ความร้อนนะคะโดยตรงนะคะจากด้านบนหรือว่าการย่างหน้าอาหารอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ใช้ความร้อนสูงนะคะเหมาะกับการ ประกอบอาหารประเภทเนื้อไก่เนื้อปลานะคะแล้วก็ผักบางชนิดที่มีเนื้ออ่อนนุ่มนะคะเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีความร้อนที่ค่อนข้างมากเหมือนกับขั้นตอนการ roast หรือว่าการ bake นะคะเรียกว่าเป็นการ broil คือการอบให้ตัวหน้าอาหารเนี่ยมันมีความสุกเท่านั้นนะคะตัวที่3นะคะตัวนี้เรียกว่าซาลาเมนเดอร์นะคะซาลาเมนเดอร์เนี่ยเป็นเครื่องย่างหน้าอาหารนะคะก็คือต้องการแค่ให้หน้าอาหารเนี้ยมันมีความสีนะคะมีการขึ้นสีแล้วก็มีความกรอบมากขึ้นนะคะอย่างเช่นเราต้องการทำผักขมอบชีส ซึ่งทั้งหมดข้างในเนี้ยมันสุกมาหมดแล้วแต่เราต้องการแค่ทำให้ด้านหน้าของผักขมอบชีสเนี่ยมันมีสีสันมากขึ้นก็คือการที่เผาไหม้ตัวชีสที่อยู่ด้านบนนะคะก็อาจจะนำเข้าไปสู่เตาซาลาเมนเดอร์ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นการย่างแค่ตัวหน้าอาหารให้มีความกรอบมีสีสันมากขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นการใช้ในการอุ่นอาหารหรือว่าทำให้ชีสต่างๆบนหน้าอาหารเนี่ยละลายก่อนที่จะไปเสิร์ฟแค่นั้นก็คือใช้ความร้อนที่ค่อนข้างที่จะต่ำมากนะคะไม่ได้ถึงกับทำให้อาหารนั้นสุก ก็จะเป็นการนำอาหารที่สุกแล้วนะคะ มาทำให้ร้อนขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเรียกว่าซาลาแมนเดอร์นะคะ ซึ่งในร้านอาหารเนี่ยเราก็จะมักพบเห็นเครื่องตัวนี้อยู่นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการสะดวกมากถ้าเกิดเราจะออกจานอาหารให้ลูกค้าสักหนึ่งจาน แล้วก็เราเอาเข้าเครื่องซาลาแมนเดอร์เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวอาหารนั้นเนี่ยมันมีความร้อนโดยที่ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ก่อนที่นำไปเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า ก็ลูกค้าก็จะได้ รู้สึกว่าอาหารจานนี้มันมีความร้อนนะ มันไม่ใช่ทำทิ้งไว้นานแล้วนะคะ ก็เป็นการรักษาอุณหภูมิให้กับอาหารก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟนั่นเองค่ะ ตัวถัดไปนะคะจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการย่างนะคะ ซึ่งการย่างเนี่ยมีหลากหลายแบบนะคะ อันแรกเรียกว่า grilling นะคะ grilling ก็คือการย่างบนตะแกรงนะคะ อาจจะใช้ถ่าน ใช้ไฟฟ้าหรือว่าใช้แก๊สก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิให้เหมาะนะคะ โดยการอาจจะกลับด้านนะคะ เช่นการทำบาร์บีคิวนะคะ ก็คือการย่างบนความร้อนที่เกิดจาก ไม้หรือว่าเกิดจากถ่านนะคะ หรือถ้าเราพบเห็นเนี่ยอย่างเช่นการย่างไก่ การย่างบาร์บีคิวต่างๆนะคะ คือมีการ ก่อไฟด้วยถ่าน แล้วก็ ทำให้อาหารสุกจากเปลวไฟนั้นนะคะ ตัวที่5นะคะเรียกว่า grilling นะคะ grilling ก็คือการย่างบนเตานะคะที่มีพื้นผิวเนี่ยมีความเรียบนะคะแล้วก็แข็งนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเตาคล้ายๆกับเตาที่ทำมาจากแผ่นเหล็กนะคะ แล้วก็มีความร้อนนะคะ ก็จะใช้อุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าการกริลนะคะ ก็คือประมาณ 170 องศาเซลเซียส นอกจากนั้นเนี่ยยังใช้การประกอบอาหารที่ทำประเภทไข่นะคะ หรือว่าแพนเค้กได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่า ด้วยผิวที่มีความเรียบนะคะ แล้วก็มีความร้อนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ ดังนั้นการที่ทำแพนเค้กเนี่ยจะทำให้แพนเค้กที่ได้นะคะ มีสีที่สม่ำเสมอเป็นสีน้ำตาลที่มีความเท่าๆกัน จะไม่เห็นเป็นสีน้ำตาลบ้างสีขาวบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเรียกว่า grilling นะคะ ตัว Grove นะคะ Grove grilling ตัวนี้ก็คือจะเป็นเตาพื้นผิวแข็งนะคะ แต่ว่าจะเป็นลอนนะคะ ตัวนี้เป็นลอนแต่ว่าไม่เป็นรูเหมือนกับไม่เป็นช่องเหมือนกับการที่เราใช้เป็น grilling นะคะ ก็จะเป็นเตาแค่เป็นลอนเพื่อที่เราต้องการให้เนื้อสเต็กนะคะ มัน มีรอยเป็นรอยเส้นๆ เป็นรอยไหม้เล็กน้อยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขานะคะคือ เลียนแบบมาจากตัวเตาย่างนี่แหละ แต่ว่าข้อดีก็คือมันจะเกิดควันได้น้อยกว่าการใช้เตาแบบเตาย่างนะคะ ตัวที่8นะคะเรียกว่า pan broil นะคะ pan broil ตัวนี้ก็คือเหมือนการย่างบนเตาผิงนะคะ แต่ว่าต่างกันที่เราใช้กระทะนะคะ แทนตัวแผ่นเหล็กที่ให้ความร้อนนะคะ ซึ่งน้ำมันเนี้ยมันจะถูกถ่ายเทออกมาเพื่อไม่ให้เรียกว่าเป็นการทอดนะคะ ตัวนี้อย่างเช่นการที่เรานำ เนื้อชิ้นเนื้อนะคะ หรือว่าผักต่างๆเนี้ยลงไปนาบบนกระทะนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการ pan broil คือแตกต่างกันแค่ใช้ภาชนะเท่านั้นเองนะคะ ก็คือแทนที่จะใช้เป็นแผ่นเหล็กแผ่นใหญ่ๆ ก็ใช้เป็นตัวกระทะแทนนะคะ ถัดมานะคะก็เรียกว่าเป็นการผัดหรือว่าการทอดนะคะ การผัดหรือการทอดหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่จัดอยู่ในประเภทของความร้อนชื้นใช่ไหมคะ เพราะว่ามีน้ำมันเนี่ยเป็นตัวกลางทำให้อาหารสุก เนื่องจากเนื้อสัมผัสของของทอดนะคะ เมื่อเราทอดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีหลักการก็คือจะดึงความชื้นนะคะออกจากชิ้นอาหาร จากอาหารที่มีความนิ่มอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้อาหารนั้นมีความกรอบมากขึ้น นั่นคือการที่น้ำมันนะคะมันดึงน้ำออกจากตัวอาหาร ดังนั้นวิธีนี้เราจึงจัดอยู่ในประเภทของการใช้ความร้อนแห้งนะคะ แต่ถ้าเราเอานำเนื้อสัตว์ไปต้มนะคะ เนื้อสัตว์ตัวนั้นยังคงมีความนุ่มอยู่ เพราะว่าความชื้นที่มันอยู่ในตัวเนื้อสัตว์เนี่ยมันไม่ได้สูญเสียออกมานะคะ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างว่าทำไมทำในน้ำมันแล้วถึงยังเรียกว่าเป็นความร้อนแห้งนะคะ ก็คือให้ดูที่ลักษณะของเนื้อสัมผัสของอาหารที่ได้เป็นหลักนะคะ ก็คือถ้ามันมีการดึงความชื้นออกจากตัว วัตถุดิบเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นการใช้ความร้อนแห้งนะคะ ส่วนถ้ายังคงมีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวอาหารนั้น ก็เรียกว่าเป็นความร้อนชื้นนั่นเองค่ะ สำหรับการผัดและการทอดนะคะ ก็มีหลายชนิดอีกนะคะ เรียกอันแรกเนี่ยเรียกว่า stir fry นะคะ คือการผัดอาหารในน้ำมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น การผัดผักหรือว่าการ ผัดเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ที่เราใส่น้ำมันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราจะเริ่มจากการทำซอสนะคะ เราก็ผัดผักผัดเศษเนื้อต่างๆ ที่มันติดกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ตัวไวน์แดงนะคะ หรือว่าตัวน้ำสต๊อกเนี่ยราดลงไปบนกระทะที่ยังมีความร้อนอยู่ เพราะว่าเราต้องการสีแล้วก็กลิ่นรสนะคะ ที่ติดอยู่ที่กระทะเนี่ย วิธีการนี้เราจะเรียกว่า deglazing นะคะ ซึ่งจะทำให้มันได้ซอสหรือว่าได้วัตถุดิบที่มันมี สีสันที่ค่อนข้างที่จะเข้มขึ้นนะคะ เพื่อใช้ในการทำซอสในครั้งต่อไป ตัวที่2นะคะก็คือเรียกว่า pan fry pan fry นะคะ pan fry ก็คือการทอดด้วยกระทะก้นตื้น หมายความว่าการทอดในน้ำมันที่ใช้น้ำมันไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็คือใช้ในกระทะก้นตื้น ไม่ได้ทอดแบบน้ำมันท่วมนะคะ การ sear นะคะ การ sear ก็หมายถึงการทอดเนื้อสัตว์แบบ pan fry นะคะ แต่ว่าใช้ไฟแรงแล้วก็กระทะที่ต้องมีความร้อนจัดนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะนำชิ้นเนื้อเนี่ย เราจะเคยได้ยินนะคะว่าเราจะเอาเนื้อสัตว์ลงไป sear ในกระทะก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้อาหารนั้นสุกนะคะ แต่เป็นการ sear เพื่อที่เราจะปิดผิวตัวอาหารนะคะ เพื่อเคลือบไว้ยังให้ตัวความชื้นหรือว่าความหวานต่างๆ ที่มันอยู่ในชิ้นเนื้อเนี่ยมันยังคงอยู่นะคะ ดังนั้นการ sear คือการลงไปในไฟแรงๆนะคะ เพื่อเป็นการปิดเซลล์ของตัวชิ้นเนื้อนั้นๆนะคะ แล้วหลังจากการที่เรา sear เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปทำให้อาหารเนี้ยสุกต่อโดยวิธีการเข้าเตาอบนะคะ นั่นก็คือการนำไปอบต่อเพื่อให้ตัวอาหารนั้นสุกต่อไปนะคะ ซึ่งการ sear เนี่ยถ้าเป็นการ sear พวกอาหารทะเลนะคะ เราก็จะ sear เพื่อให้ตัวผิวนอกสุก แล้วก็ตัวข้างในเนี้ยอย่างเช่นพวกหอยเชลล์นะคะ มันก็จะมีความหวานของตัวหอยอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยการ sear เพื่อให้ผิวนอกมันปิดก็คือเป็นการเก็บรักษาความหวานของตัวพวกอาหารที่เราต้องการที่จะใช้ในการทำนั่นเองค่ะ ตัวถัดมานะคะก็คือเรียกว่าเป็นการ deep fry นะคะ deep fry ตัวนี้คือการทอดนะคะในน้ำมันท่วมนะคะการทอด โดยที่ใช้น้ำมันเนี่ยท่วม วัตถุประสงค์ในการทอดแบบ deep fry คือเราต้องการให้อาหารนั้นกรอบนะคะอย่างเช่นการทอดเฟรนช์ฟรายนะคะทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยถ้าเราทอดในน้ำมันน้อยเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดึงความชื้นออกจากตัวชิ้นอาหารนั้นออกมาได้นะคะแล้วก็มันก็ยังมีความชื้นอยู่ในตัวชิ้นมันฝรั่งก็จะไม่สามารถทำให้กรอบได้นะคะหรือแม้กระทั่งจะเป็นการทอดปลานะคะให้มันมีความกรอบเนี่ยเราก็ต้องทอดลงไปในน้ำมันท่วมนะคะอันนี้เราอาจจะเห็นในลักษณะของเทคนิคของการประกอบอาหารจีนนะคะค่อนข้างเยอะนะคะในการใช้แบบ deep fry คือเขาจะทอดแบบน้ำมันท่วมนะคะเพื่อที่จะดึงความชื้นออกจากตัวอาหารแล้วก็ทำให้อาหารนั้นเนี่ยมันมีความกรอบมากขึ้นนะคะ ถัดมานะคะก็จะเรียกว่า pressure นะคะ pressure frying ก็คือการทอดนะคะในหม้อแรงดันนะคะการทอดในหม้อแรงดันก็คือสามารถทอดโดยใช้เวลาสั้นได้นะคะโดยมันจะสามารถกักเก็บความร้อนนะคะของตัวน้ำมันนั้นได้นะคะ ก็จะทำให้ลดระยะเวลาในการที่จะทอดตัว วัตถุดิบชิ้นนั้นๆให้มันสั้นลงมากกว่าการทอดแบบ deep fry ปกตินะคะ ตัวถัดไปนะคะก็คือ fry pan นะคะคือกระทะทอดที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีฝาปิดนะคะมีให้เกิดไอน้ำแล้วก็ความดันภายในทำให้อาหารสุกเร็วขึ้นซึ่งการทอดตัวนี้เนี่ยไม่ได้เน้นให้อาหารนั้นมีความแห้งมีความกรอบนะคะแต่จะเป็นการทอดเพื่อให้ตัวอาหารข้างในสุกแล้วก็ผิวนอกเนี่ยมันมีความกรอบเท่านั้นนะคะซึ่งสังเกตดูว่า เทคนิคนะคะหรือว่าการประกอบอาหารแบบตะวันตกเนี่ยมันจะใช้ความร้อนนะคะในการประกอบอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แต่ละชื่อเนี่ยแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วก็เทคนิคต่างๆก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้อง ทบทวนกันนะคะตัวถัดมานะคะการใช้ความร้อนแบบผสมผสานนะคะหรือว่าการใช้ทั้งความร้อนแห้งแล้วก็ความร้อนชื้นนะคะในการที่จะทำอาหารขึ้นมา1เมนูนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะตัวแรกเลยเนี่ยเรียกว่าเบสนะคะเบสตัวนี้ก็คือการอบน้ำนะคะคือการที่ประกอบอาหารในภาชนะที่ปิดฝาให้สนิทนะคะแล้วก็มีปริมาณของน้ำนะคะไม่ต้องเยอะมากแล้วก็ ก่อนที่จะนำตัวเนี้ยมาอบมาต้มในน้ำเนี่ยนะคะก็คือเขาจะนำไปทอดให้มันผิวมีความเหลืองก่อนนะคะก็คือจะเป็นการเก็บความกรอบความแข็งของตัวผิวข้างนอกไว้นะคะขณะที่เราเอามาเบรสเนี่ยมันจะได้ไม่ละลายไปกับตัวน้ำนะคะก็คือมันจะทำให้สามารถข้างนอกเนี่ยยังคงรักษารูปทรงของตัวเนื้อสัตว์นั้นๆไว้ได้โดยที่ข้างในเนี่ยก็มันมีความเปื่อยนะคะสุกนุ่มเปื่อยนะคะหลังจากนั้นวิธีการของเขาเนี่ยก็คือจะเอาไปทอดก่อนนะคะให้ขึ้นสีหลังจากนั้นก็จะเอามาผ่านกระบวนการโดยการใส่ลงไปในน้ำนะคะซึ่งน้ำตัวนี้จะใช้น้ำไม่เยอะมากนะคะก็คือจะเป็นการเหมือนอบไปเรื่อยๆให้ตัวเนื้อสัตว์ที่มันมีชิ้นขนาดใหญ่นะคะสุกแล้วก็เปื่อยได้เร็วขึ้นนะคะซึ่งไฟที่เราใช้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 120-150 องศา ซึ่งใช้เวลาในการเคี่ยวเนี่ยค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็เวลาเสิร์ฟเนี่ยก็จะเสิร์ฟกับซอสนะคะ ซึ่งได้จากตัวน้ำที่เคี่ยวมาจากตัวเนื้อสัตว์ตัวนั้นนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นการ braise นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเอาไปทอดก่อน แล้วก็ถึงจะนำ มาตุ๋นมาอบต่อนะคะ แต่ตัวนี้เรียกว่าสตูนะคะคำว่าสตูเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยนะคะ ก็คือการที่เอาชิ้นเนื้อสัตว์เนี่ยไปทอดก่อน แตกต่างกับการ braise นะคะ สตูคือต้องเอาเนื้อสัตว์เนี่ยไปหั่นให้เป็นชิ้นขนาดเล็กกว่า braise ก่อนนะคะ อย่างการ braise เนี่ยมันจะใช้เนื้อทั้งชิ้นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นขาหมูทั้งขานะคะ ก็สามารถเอาไป braise ได้ แต่ว่าการทำสตูเนี้ยถ้าเราจะทำสตูเราไม่สามารถเอาขาหมูทั้งขามาทำแล้วเรียกว่าสตูได้นะคะ แต่ถ้าเราเอาขาหมูทั้งขาเนี้ยไปหั่นให้เป็นชิ้นขนาดเล็กลงก่อน แล้วก็มาผ่านกระบวนการนี้ก็จะเรียกว่าสตูได้นะคะ แต่ส่วนมากการทำสตูเนี่ยจะทำจากเนื้อสัตว์ที่มีชิ้นขนาดเล็กๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นไก่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นหมูก็จะหั่นให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ให้มีขนาดพอประมาณเป็นลักไดก็ได้นะคะ ก็จะสามารถที่จะนำมา ผ่านกระบวนการสตูได้นะคะ ซึ่งวิธีการสตูเนี้ยก็จะคล้ายกันนะคะ ต่างกันที่อย่างที่บอกว่าชิ้นเนื้อนะคะ ต่างกัน อันที่2นะคะ ก็คือจะต่างกันที่น้ำนะคะ น้ำที่ใช้ในการเบสเนี่ยจะไม่ใช่น้ำซอสข้นนะคะ แต่ว่าน้ำที่ใช้ในการทำสตูเนี้ยจะเป็นน้ำซอสนะคะ เพื่อที่จะมีลักษณะข้นหนืดเล็กน้อยนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำที่มีการใส่แป้ง มีการผัดซอสต่างๆ ใส่ซอสมะเขือเทศอะไรต่างๆ ลงไปแล้วนะคะ คือจะมีความข้นเล็กน้อยนะคะ ต่างกันกับวิธีแรกนะคะ ส่วนวิธีการกระบวนการนะคะ เหมือนกันก็คือนำไปทอดก่อน แล้วก็นำมาตุ๋นนะคะ ก็คือตัวนี้ก็เหมือนกันนำไปทอด แล้วก็นำมาใส่ในหม้อ แล้วก็นำตัวน้ำซอสที่เราผัดไว้นะคะ เทใส่ลงไปจะท่วมหรือไม่ท่วมก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยปิดฝาให้สนิท แล้วก็นำไปเข้าเตาอบเหมือนกัน ความร้อนที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณ 150 องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะใช้เวลาเนี้ยกว่าที่เนื้อสัตว์ทั้งชิ้นนะคะ มันจะมีความนุ่มมีความเปื่อยเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาในการ อบหรือว่าตุ๋นเนี่ยน้อยกว่าตัวเบรสนะคะ เบรสอาจจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยประมาณ 1-1 ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถนำออกมาเสิร์ฟได้นะคะ ซึ่งการเสิร์ฟเนี่ยก็อาจจะเสิร์ฟกับตัวผักที่เราทำสตูเข้าไปด้วยได้นะคะ ซึ่งการหั่นก็ต้องหั่นที่เป็นชิ้นขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะคะของการใช้ความร้อนแบบผสมผสานที่อธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการเบสกับการสตูนะคะ คุณผู้ชมก็คงจะเห็นภาพนะคะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ความร้อนในการประกอบอาหารนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเรานำเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคในการประกอบอาหารมาฝากกันนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่การ Mise en place นะคะการตัดหั่นแต่งวัตถุดิบนะคะแล้วก็เรื่องของการใช้ความร้อนในการประกอบอาหารนะคะในครั้งต่อๆไปเนี่ยเราจะผสมผสานกันนะคะคือการนำเทคนิคในการหั่นแล้วก็การใช้ความร้อนแบบต่างๆมาใช้ในการประกอบอาหารคาวนะคะซึ่งจะเป็นอาหารคาวแบบเนื้อสัตว์สีแดงเนื้อไก่นะคะเนื้อปลาต่างๆเนี่ยวัตถุ อุณหภูมิที่ใช้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะก็จะนำเทคนิคต่างๆมาฝากกันในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าท่านใดนะคะมีข้อสงสัยต่างๆก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหารนะคะคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะหรืออาจจะสอบถามมาที่อีเมลได้นะคะที่สันสนีนะคะ .ts@rmutp นะคะ .ac.th นะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ